เมื่อกี้กิมจินะคะ เมื่อกี้กิมจิกิน อันนี้คือกึมจัง เอ๊ะ ดู คือเขาสองเดือนแล้วไง เขาก็จะซนๆหน่อย กึมจัง ก็จะสะดีดสะดิ้งหน่อย ไม่เครียด ไม่ค่อยเรียบร้อย โตแล้วอะ นี่แค่สองเดือนเองนะ เนาะ ดีๆ เดี๋ยวมันเข้าจมูก สะกิด <laughs> ไอ้แสบข้างล่างนี่สะกิด เอาแขนสะกิด อ้าว กึมจัง เมื่อกี้ไปชิมคั้นน้ำส้มอยู่ เขาก็ไปชิม ไม่กินนม จะกินน้ำส้ม ไม่เอา เดี๋ยวจี้แตก เดี๋ยวจี้แตก คือพอเจอของแบบรสชาติอร่อยอร่อยกว่ามีรสชาติไง ก็จะไม่กินนม ดูดูทำ ดูทำ กึมจัง เออ กินสิลูก หิว หิวนะ แต่คือแบบนมไม่อร่อยไง มันจืดๆไง เมื่อกี้กินน้ำส้มมารสชาติมันหวานๆอ่ะ มันมีหลายรสชาติไง หวานๆเปรี้ยวๆ หวานๆเปรี้ยวๆ แต่ถ้าคนกินก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึง แต่ให้กระรอกห้ามปรุงแต่งอะไรทั้งนั้น ให้สัตว์อะห้ามปรุงแต่งนะคะ กินนะเนี่ยดูหิวนะน่ะ หิวแต่ไม่กิน จะกินน้ำส้มไม่ได้ลูก หนูยังน้อยเกิน เดี๋ยวหนูขี้แตก เดี๋ยวหนูจี้แตก ดื้ออะ อะไม่เอา ไม่เอา จะกินน้ำส้ม แบบนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ ปล่อยให้เขาหิวจะจัด แล้วก็ให้เขากินเมื่อกี้ เมื่อกี้คือคั้นน้ำส้มอยู่ในมือ แล้วเขาก็ไต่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 ตามตัว แล้วก็ไต่ลงมือไปไปชิม ไปชิมสองที ก็ไม่เอาละ ไม่เอาเลย